บ้านฉาบเสร็จแล้วนะครับทำอะไรต่อก็มีอยู่หนึ่งหลังที่ฉาบเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือให้ช่างไฟมาก่อน ช่างไฟเนี่ยจะมาเดินสายไฟนะครับ ไม่ว่าจะร้อยท่อทำอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าขั้นตอนต่อไปก็คือฝ้าจะมาติด <laughs> ฝ้าจะมาก่อนไฟไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นไม่งั้นทำไฟยากนะครับ ไฟก่อนแล้วก็ฝ้าเข้า พอฝ้าเข้าเรียบร้อยแล้วเนี่ยสีทำได้นะครับ เราจะเทพื้นรอบบ้านก็ได้ เราจะทำ โรงรถโรงหลังคาอะไรก็ได้นะครับ ปูกระเบื้องก็ได้ ปูกระเบื้องก็เริ่มปูจากในห้องน้ำก่อนในครัวก่อนปูพื้นก็ที่หลัง ถ้าฝ้าเสร็จแล้วเนี่ยงานลุมได้เลยนะครับ กระจกกระจกก็เข้าได้ กระจกแนะนำให้สีทาสักรอบหนึ่งก่อนนะครับ สีรองพื้นสักรอบ สีจริงสักรอบแล้วก็กระจกมานะครับทำบันไดทำรั้วนะฮะรั้วต้องมาแล้วนะครับ บ้านเสร็จเนี่ยรั้วต้องเริ่มทำแล้วนะครับรั้วต้องมาแล้วนะครับ ขั้นตอนงานก่อสร้างก็ประมาณเนี้ยคร่าวๆง่ายๆเนี่ยอย่างหลังเนี้ยนะครับ พอโครงสร้างเสร็จก็โครงหลังคา โครงหลังคาเสร็จก็มุงหลังคานะครับ มุงหลังคาเสร็จก็ก่อฉาบเนี่ยแบบหลังนี้ มุงหลังคาเสร็จก็ก่อนะครับ ก่อเสร็จก็ฉาบฉาบเสร็จก็ประมาณนี้ พอฉาบเสร็จก็ฝ้าเข้าอย่างหลังเนี้ยฝ้าเข้าแหละ ฝ้าเข้าสีเข้านะครับ ท่อระบายน้ำรั้วหานไป <laughs> รั้วเดี๋ยวก็จะเทพื้นรอบบ้าน ก่อนเทพื้นรอบบ้าน ท่อระบายน้ำก็ต้องเดินให้เรียบร้อยก่อน นะครับ เทพื้นรอบบ้านแล้วทำโรงรถ ทำโรงคุ้งหลังคางานมันก็จะดูดีแล้วนะครับ เนี่ยประมาณนี้ง่ายๆคร่าวๆนะครับสำหรับงานก่อสร้างไม่ค่อยมีอะไรยุ่งยากเท่าไหร่นะครับ โอเค ท่านใดสนใจเกี่ยวกับการสร้างบ้านขาย ผมมีคอร์สฟรีมาแจกนะครับไลฟ์สดสอนทุกวันอาทิตย์ เวลา 1 ทุ่มถึง 2 ทุ่ม สอนแบบปูพื้นฐานให้นะ สอนเบื้องต้นให้ชี้แนวทางให้นะครับ กู้เงินธนาคารยังไง ไม่มีทุนทำยังไงนะครับโครงการ 35 70 ยังไงเดี๋ยวผมชี้แนวทางให้ ถ้าคนมีทุนไม่มีทุน มีที่ดินไม่มีทุนทำยังไงเดี๋ยวชี้แนวทางให้ว่าควรไปทางไหนต่อเหมาะสมกับเราหรือเปล่า แล้วก็สามารถพูดคุยสอบถามกันได้เพราะเป็นการไลฟ์สดนะครับ1 ทุ่มถึง 2 ทุ่มทุกวันอาทิตย์นะ ใครสนใจเรียนเนี่ยทักไลน์แอดมาได้เลยครับ ชื่อไลน์ @twh99 นะครับ แอดไลน์มาได้เลยเดี๋ยวผมส่งลิงก์กลุ่มให้นะครับ